สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 21 พฤศจิกายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่ 21 พฤศจิกายน ปี 2567 ราคาทองในประเทศช่วงกลางวันรักษาระดับจากวันก่อนหน้า ระหว่างวันมีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ 43,000 บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ 43,150 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 34.486 ถึง 34.740 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ Gold Spot ช่วงกลางวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 2,618.980 ถึง 2,641.920 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ท่ามกลางการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ โดยทองคำนะคะยังคงได้รับปัจจัยหนุนจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย จากความกังวลสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางระหว่างรัสเซียยูเครนมีแนวโน้มทวีความรุนแรงขึ้น หลังรัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐได้อนุมัติให้ยูเครนสามารถใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลของสหรัฐโจมตีเข้าไปในดินแดนรัสเซียได้ขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียได้มีมาตรการตอบโต้โดยการลงนามกฤษฎีกาใช้อาวุธนิวเคลียร์ซึ่งหากชาติครอบครองอาวุธนิวเคลียร์รุกรานรัสเซียไม่ว่าโดยทางตรงหรือเป็นชาติที่สนับสนุนศัตรูรัสเซียจะใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อการป้องปรามส่งผลให้เกิดความกังวลไปทั่วโลกท่ามกลางการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ยขณะที่นักลงทุนนะคะจับตาการเลือกคณะทำงานของนายโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐโดยเฉพาะนโยบายการค้าที่เน้นการปกป้องผลประโยชน์ของสหรัฐอาจมีผลต่อราคาทองคำสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 21 พฤศจิกายน ปี 2567 อ้างอิงราคาของวันที่ 20 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 7 ครั้งด้วยกันนะคะครั้งที่ 7 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 21 พฤศจิกายน ปี 2567 ทองคำแท่ง 96.5% ซื้อ 43,000 บาทขาย 43,100 บาททองรูปพรรณ 96.5% ซื้อ 42,220 บาท 60 สตางค์ขาย 43,600 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 20 ราคาคงที่แม่สิงก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สิงก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมแล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ